If you ever got cheated on this song, I made for you.
<laughs> ก็วันนี้เป็นวันที่เราจะเที่ยวเล่นใน St Albans ก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวค่อยเข้าลอนดอนนะ
But behind closed doors, everybody laughing at you. Got you meeting a little friend.
เวรู Verulamium Park
They telling you that's like a brother, but you met every B B F and never heard of the sucker. Got you shaking
สวยอ่ะ
ถ้าเธอไม่ใส่ตัวนี้ เธอน่าจะหนาวฉัน
hands with the same hands that
ว่า
เออ
touch your body. This that type of cheating that can make you catch a body. Now the phone late night ringing moans with music singing. You texting while he's sticking his ding-a-ling, and then it hit you, they cheating. Now you beefing, holding that nine creeping, ready to shoot when you catch him sleeping. Ooh. So yes to this hopping no note.
คุณเพชร รู้ไหมคะว่า Cathedral กับ Church ต่าง
If you ever got cheated on a song I made for you and you know the truth.
กันยังไง โอเค
Telling the city that's your little boo, but behind closed doors, everybody laughing at you.
มาเฉลยนะคะ ก็คือ Cathedral เนี่
Got you meeting your little friend.
ยก็จะต่างจาก Church ตรงที่
They telling you that's like a brother, but you met every B B F and never heard of this sucker.
ขนาดใหญ่กว่า อ่ะคำ ต่างกันที่ไซส์แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเขาบอกว่า Cathedral เนี่ย
Got you shaking hands with the same hands that touch your body.
จะยังไงนะ เป็นการดูแลด้วย Bishop Bishop
This the type of cheating that'll make you catch a body.
Bishop Bishop อ่ะแต่ว่าถ้าเป็น Church เขาจะดูแลด้วย Group of Priests
Moans with music singing. You texting while he's thinking his ding-a-linging. Then it hit you, they cheating. Now you beefing, holding that nine creeping,
สุสานนะ คะภาษา อังกฤษคือ
ready to shoot when you catch him sleeping.
cemetery เนาะ
Got you shaking hands with the same hands that touch your body.
ตอนนี้ เรากำลัง เดินไปกิน brunch กันนะ คะ
This that type of cheating that can make you catch a body.
ตรงนี้เป็นซอย เล็กๆของเมือง St Albans นะ น่ารักมากเลย
เคยเคยเคยกิน Sunday roast
Sunday อะไรนะคะ Roast เหรอ
แบบทุกวันอาทิตย์เขาจะมีขายเป็นเมนู Sunday roast ก็คือเป็นเหมือนแบบเนื้อ
Sunday Roast
เนื้อที่แบบว่าเอาไปเอาไปอบแล้วก็มีพวกผักแบบ
อ๋อเขาเรียกว่า
ทุกอย่างก็คือ roast
St Albans ที่นี่นะคะ ห่างจากลอนดอนประมาณ ถ้านั่งรถไฟแบบเร็วนะ ก็สักยี่สิบนาทีนะคะ ก็ เป็นเมืองที่มีเป็นเมืองแห่งการอยู่อาศัยเนาะเป็นแบบ residential area สำหรับอย่างเพื่อนเราอย่างเงี้ยก็เข้าลอนดอนได้ง่าย ๆนะคะ นั่งรถไฟแค่ ยี่สิบ นาที แล้วก็ค่าบ้านค่าอะไรมันก็ไม่ได้แพงเท่าลอนดอนใช่ไหมแล้วว่าเมืองมันน่ารักมากเลยอะคือมีสวนที่ใหญ่มากๆ แล้วก็มีโบสถ์สวยๆ เมืองเขาก็น่ารัก เนี่ย รู้สึกว่าเออเป็นเมืองที่น่ารัก เหมาะแก่การอยู่อาศัย ร้าน brunch ที่เพื่อนพามา น่ารักมากทุกคน มีลำธารแต่ว่าดูคิว ร้านคือร้าน The Waffle House นะคะ ก็น่าจะเป็นร้านดังนะ
A few moments later.
จากเดิน St Albans มาเป็นแบบสองชั่วโมง แล้วคือวันอาทิตย์อ่ะ วันอาทิตย์อะมันเป็นวันที่แบบคนเยอะไปหมด เออ แล้วก็แบบ เราเดินเข้าร้าน brunch แบบหาข้าวกินประมาณแบบ เออหลายร้านมาก แล้วก็คิวยาว แล้วก็ไม่มีโต๊ะให้เรานั่ง เราไม่สามารถกินได้
But finally we found this one.
But finally ของเราเนี่ยเป็น flat white นะคะ แล้วก็อันนี้อะไรอะมอคค่า แล้วก็ลาเต้ ลาเต้เขาเป็นรูปหงส์นะ ลาเต้อาร์ตเป็นรูปหงส์พอกินกาแฟร้อนอะชอบกินกาแฟนมอะมันอร่อยดี
อืม
เออกาแฟดำมอคค่าใส่นมยังไงกินเย็น
กินร้อน มาอยู่เนี้ยกินร้อน ถ้าอยู่นู่นอะกินเย็น เวลา drip ก็แบบ drip ลงน้ำแข็งให้มันเย็น อยู่กรุงเทพอะนะ อืม โอ้ยได้กินกาแฟแก้วแรกแล้วตอนบ่ายสอง
ไม่ได้กินมอคค่ามานาน
เราก็ไม่กินมอคค่ามานานมากแล้วเหมือนกัน
เบคอนเบคอน French toast
เบคอน French toast ก็คือเพื่อนชอบแบบ mix ข้าวกับหวานอยู่ด้วยกันไปเลย เออ Thank you so much.
Can I get you small plate? Yeah, yeah. มีขนมทรัฟเฟิล
เรามี alpine เหรอ alpine Benedict เหรอ
ใช่
อ่ะแล้วมันก็มีเขาเรียกว่าอะไรไส้กรอกแบบนี้ truffle oil ซาลามี่เหรอ
มี truffle oil เหมือนคล้ายๆซาลามี่
คล้ายๆซาลามี่ ส่วนอันนี้เป็น smoked salmon
แซลมอน poached egg
อยู่บน toast something อ๋อมี poached egg อ่า โอเค กินได้ ให้โหวต favorite dish อ่า คุณเพชรก่อนนะคะ
ยากอ่ะ
อ่า ข้ามมาที่คุณสาลี่
ชอบอันนี้ก็อร่อย อืมอันนี้ก็ชอบนะ
หรอ งั้นเดี๋ยวเราโหวตก่อนเลย เราเราชอบอันนี้เฉยเลยแบบว่า เออ แม่งแปลกแบบหวานกับเค็มแล้วเบคอนเขาทอดกรอบมาก ขนมปังก็แบบคลุกคลุกไข่มาแล้วก็เอาไปทำเป็น toast มีกล้วยที่ดี เมื่อกี้เข้าไปที่พิพิธภัณฑ์มา มันเป็น Saint Albans Museum and Gallery นะคะ ก็จริงเขาทำคอร์ดอะที่เป็นแบบกับเขาเรียกว่าอะไรอะที่ คอร์ดอะเขาเรียกว่าที่มีผู้พิพากษาแล้วก็มีจำเลยอะไรเงี้ย มาแปลงเป็นคาเฟ่อยู่ใน Gallery and Museum ด้วย แล้วก็แบบมีคุกมีอะไรอย่างเงี้ย เออ ดีมากเลยอะของแบบ homemade หรือว่าของแบบ local แบบจากฟาร์มเขาเองอะไรอย่างเงี้ยมันก็น่ารักดี สนับสนุนแบบ เรียกว่าอะไร local community นะคะ บ้านเธอมีปล่องไฟหรือเปล่าอ่ะ
มีอะไรนะ
ปล่องเขาเรียกปล่องไฟปะ
ไม่มี
เอ้ย น่ารัก <laughs> บ้านมันต้องมีปล่องไฟสิ
ไม่ถ้าบ้านเก่าๆแต่ว่าพอแบบสมัยใหม่ สมัยใหม่ก็ไม่ค่อยเผา
เขาไม่ได้เผาไฟ
มันก็มันมีฮีเตอร์มันก็
If you ever got cheated on this song I made for you. When you know the truth, telling the city this little boo. But behind closed doors, everybody laughing at you. Got you meeting a little friend. They telling That's like a brother, but you
เดี๋ยวไปขึ้นรถไฟที่ลอนดอนยูสตัน ก็เพื่อนก็กลับเบอร์มิงแฮมนะคะ ก็เดี๋ยวเราถึงประมาณสี่ทุ่มพอๆกันนะ แล้วดูกระเป๋าเพื่อนนี่ อันนี้เพื่อนคือทริปแบบสกอตแลนด์กี่วันนะห้าหกวัน เนี่ยเนี่ยกระเป๋า แล้วก็มาลอนดอนต่ออีกสามวันสองคืน ก็กระเป๋าตัวใหญ่กว่าเพื่อนนะ ดูสิ ทุกคนเรามาถึงลอนดอนยูสตันแล้วนะคะ แล้วก็เนี่ยลิเวอร์พูลรถทุ่มสิบหกนาที แต่ว่าเขายังไม่บอกแพลตฟอร์มเลยอะ
We'll be start shortly if you're not intending to travel, do not
ทุกคนอันนี้เป็นรถของ Avanti นะ คะก็
board the train, do make your way to the station platform.
มันจะเป็น fix ที่นะ ของเราก็เป็น สี่ สิบ เอ็ด F
You do not intend to travel.
ก็เป็น fix ที่แล้วก็เป็นแบบมีโต๊ะนะ
Depart shortly. Apologies for late boarding.
เป็นแบบ ดูหรูหรากว่าคันมานะคะ
That's like a
ก็เดี๋ยวนั่ง
We have before Milton Keynes Central and Eton Crewe.
สามชั่วโมง ยาวๆนะ
Never heard of this sucker. Got you shaking hands with the same hands that touch you.